โห ฝนน่ะฉันก็นึกว่าแพ้
สามสองหนึ่ง
ลาก็ได้ ถ้างานนี้แกชนะ แกได้เยอะเยอะเยอะแกทำแก
สามสองหนึ่ง
ก็ได้ ถ้างานนี้แกชนะ
สามสองหนึ่ง
ลาก็ได้ ถ้างานนี้แกชนะ แกได้เงินมากกว่าทำงานมาเยอะ
สามสองหนึ่ง
จะให้ฉันทางพักไปทางอะไรวะ จะให้
สามสองหนึ่ง
จะให้ฉันทางลางานไปหาเงินหลังแข่ง อะไรวะ
สามสองหนึ่ง
จะให้ฉันทั้งลางานไปหาเงิน
สามสองหนึ่ง
จะให้ฉันทั้งลางานไปหาเงิน ทั้งไม่ได้พักหลังใกล้หลังแข่ง
สามสองหนึ่ง
จะให้ฉันทัก
สามสองหนึ่ง
ฉันลงแข่งเอง ยังไงฉันก็ต้องชนะอยู่แล้วเอาไหม
สามสองหนึ่ง
แล้ว ไหนส่วนแบ่งของฉัน
สามสองหนึ่ง
อ่ะ เสียงอะไร
สามสองหนึ่ง
สามหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่น
สามสองหนึ่ง
ฉันให้วาห้าสิบเปอร์เซ็นต์น่ะ เพราะว่าวาเป็นคนหาที่แข่งให้ ถ้าไม่ได้วา ฉันก็คงไม่ได้แข่ง แล้วก็ไม่ได้รับรางวัลด้วย
สามสองหนึ่ง
ฉันแบ่งให้ยาห้าสิบไป
สามสองหนึ่ง
เอา
เอา
อันนี้อะไร
มือกดปุ่มใหญ่ค่ะ
กดตรงนี้ชี้
เมื่อกี้ว่าหมดเลย
แล้วกดตัดยัง
สามสองหนึ่ง
ถ้าไม่ไหว แกก็บอกวาไปตรงๆก็ได้
สองหนึ่ง สามสองหนึ่ง สองหนึ่ง
พักไม่ได้ เร็วๆนี้จะมีแข่งกินชิงเงินล้าน
สามสองหนึ่ง
พักไม่ได้ เร็วๆนี้จะมีแข่งกินชิงเงินล้าน รอบนี้เราจะพลาดไม่ได้เด็ดขาดเลย
สามสองหนึ่ง
รอบนี้เราจะพลาดไม่ได้เด็ดขาด
เธอจะใจร้ายเกินไปแล้วนะวา ฝนเป็นเพื่อนนะไม่ใช่เครื่องจักรที่จะทำทุกอย่างตามที่เธอต้องการได้ ไม่มีตังค์
สามสองหนึ่ง
รอบนี้เราจะพลาดไม่ได้เด็ดขาด
เธอจะใจร้ายเกินไปแล้วนะวาฝนเป็นเพื่อนนะไม่ใช่เครื่องจักรที่จะทำทุกอย่างที่เธอตามใจได้เฮ้ย
สามสองหนึ่ง
รอบนี้เราจะพลาดไม่ได้เด็ดขาด
เธอจะใจร้ายเกินไปแล้วนะวาฝนเป็นเพื่อนนะไม่ใช่เครื่องจักรที่จะทำทุกอย่างที่ตามใจได้
สามสองหนึ่ง สามสองหนึ่ง
แกต้องกินข้าวจานนี้ให้หมด
สามสองหนึ่ง
ว่าฉันกินต่อไม่ไหวแล้ว
สามสองหนึ่ง
อย่ามายุ่ง นี่มันเป็นวิธีฉันเลยก็จะ
สามสองหนึ่ง
ฉันว่านะคนที่อยากจะชนะ ขอโทษ
สามสองหนึ่ง
ทำไมวันแข่งแกไม่ไป ฉันบอกแกแล้วไม่ใช่เหรอ ยังไงการแข่งครั้งนี้ยังเออ
สามสองหนึ่ง
นี่เธอควรจะมาขอโทษฝนมากกว่าทอดทอด
สามสองหนึ่ง
แทนที่จะเป็นห่วงฝนแต่กลับให้บ้าบอ
สามสองหนึ่ง
ฉันถามจริงๆเธอนะ เธอยังเห็นฝนเป็นเพื่อนอยู่หรือเปล่าวะ
สามสองหนึ่ง
ถ้าคิดว่าตัวเองดีนัก ก็อยู่คนเดียวไปเลย ไม่มีใครเขาอยากอยู่กับคนอย่างที่เป็นเชียวเชียว เป็นยังไงกันบ้างคะ
สนุกกันหรือเปล่า
ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
รอชมคลิปต่อไป